สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มา มา มื้อนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ มาเที่ยวป่ากัน ไป เอ้า นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศโคกเห็ด คนซาว่าเห็ดออกแล้วบ่ มาแล้ว บ่พ้อหยัง ได้แต่นี่แหละ เห็ดหำพระค่ะ พ้อหยังเอานั่นล่ะเนาะจ้า ไป ไปกันต่อบาดนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดหำพระ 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 เห็ดบ่ออก เห็ดบ่ออกจ้า เฮ้ย เห็ดหยังก็เอาโลดเนาะนี่ นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศ มาพ้อดอกไม้ป่าสีม่วง งามงามค่ะ บ่ค่อยเห็นเลยดอกอันนี้ บ่รู้ว่าดอกหยังค่ะ แต่ว่าสีสวย เกิดเป็นระยะระยะค่ะ สีม่วงอ่อนๆ สวยดีนะคะ นี่ค่ะ สรุปผลงานค่ะ ได้แต่เห็ดเฒ่าค่ะ เห็ดจะวายแล้วล่ะ เห็ดไข่ เห็ดถ่าน เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหำพระ ชื่อเฉพาะนะคะ บ่ได้ลามกค่ะ ชื่อเฉพาะของเห็ดนะคะ เห็ดมันปูค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผลงานมื้อนี้ แดดฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆ ยายมอนก็ล้างเห็ดต่อนะคะมื้อนี้ นี่ก็จะเป็นเห็ดขมค่ะ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมนี่ล้างสะอาดแล้ว เราก็จะไปต้มให้มันจืดก่อนนะคะ ใช้เวลาล้างจักหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ล้างง่ายกว่าเห็ดธรรมดานะคะ อันนี้คือล้างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ยายมอนก็จะเอาไปต้มไว้ก่อน จั่งค่อยจะมาล้างเห็ดทั่วไปค่ะ จากเอาเห็ดเผิ้งขมไปต้มแล้ว ยายมอนก็จะล้างเห็ดม่วนหมู่นี้ล่ะค่ะ มีแต่เห็ดเฒ่าๆ ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดไข่ ยายมอนจะนึ่งแล้วก็ฟรีซไว้เนาะค่ะ เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินฤดูกาลที่บ่มีเห็ดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลาล้างโดนอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเริ่มเฒ่าเนาะค่ะ จับแฮงบ่ได้ค่ะ ต้องค่อยๆ เฮ็ด ใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหำพระกับเห็ดมันปูค่ะ ว้าย แต่ล้างแต่นี่เท่าค่ำยายมอนสิแล้วบ่นี่เพื่อนๆ ก็จั่งถ้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ตอนเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ อันนี้ก็จะดังไฟนะคะ ก่อไฟคนดังอีกล่ะค่ะ ดังไฟนึ่งเห็ดค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดม่วนหมู่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นึ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ นึ่งพอให้สลดเนาะค่ะ บัดสิเฮ็ดกินก็เอามาให้มันละลายซะก่อน แล้วก็จั่งมาเสียบไม้ย่างเนาะ หรือว่าเราจะนึ่งซุปไปเลยนะคะ อันนี้นึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายมอนก็จะแพ็คใส่ถุงเป็นถุงเป็นถุง มาเบิ่งค่ะ สิได้หลายปานใดน้อ ความสุขของคนมักเห็ดเนาะค่ะ กินบ่ได้ กินเบื่อแล้วก็จะถนอมไว้ถ้ากินคาบลุนคาบต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายมอนจะแบ่งใส่ถุงนะคะ นี่ล่ะค่ะ แบ่งใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เห็ดไค เห็ดไคอยู่สี่ถุงนะคะ เห็ดเผิ้งขมหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดมันปูกับเห็ดหำพระหรือเห็ดหำทานนะคะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง เห็ดมันปูก็จะไว้ถ้าหมกค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดไคเนาะค่ะ เห็ดไค เห็ดรวมนะคะ เห็ดไค เห็ดถ่าน เห็ดกอนะคะ นี่ล่ะ ได้หกถุง ได้หลายอยู่ค่ะเพื่อนๆ ความสุขของคนมักเห็ดเนาะ คนบ่มักเห็ดจะบ่รู้ดอกค่ะว่ามันมีความสุขขนาดใดเนาะ สิ่งที่เราหามาได้แล้ว สามารถเก็บไว้กินในคาบต่อๆ ไปค่ะ อันนี้คือวิธีการถนอมอาหาร ถนอมเห็ดไว้กินนานๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ หากเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย